นายกอิ๊งค์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหน้าแตกยับ คุยโวโมสนานสุดท้ายไร้ราคา พม่ายังไม่ปล่อยสี่คนไทย แถมแสบไม่คุยคณะกรรมการรอผู้บัญชาการสั่ง จากที่มีการรายงานค่ะ การจับกุมคนไทยของทหารพม่าตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งหลายฝ่ายก็พยายามที่จะช่วยเหลือให้กลับมาโดยเร็วที่สุด ขณะที่รัฐบาลค่ะดูเหมือนจะเสียหน้า หลังจากที่ได้มีการออกมาแจ้งวันปล่อยตัว แต่สุดท้ายทางการพม่าก็ยังไม่ปล่อยกลับมาแต่อย่างใด ทั้งนี้ท่าทีของรัฐบาลไทยค่ะ ดูจะไม่มีราคาสำหรับเพื่อนบ้าน โดยเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา นายจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้รับรายงานด่วนจากนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รวมทั้งนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ถึงความคืบหน้ากรณีการเจรจาขอรับตัวคนไทย สี่ คน บัดนี้คนไทยกลุ่มดังกล่าวได้รับการปล่อยตัว และกำลังจะเดินทางกลับคืนสู่ประเทศไทย โดยสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงย่างกุ้งยืนยันว่าลูกเรือไทยทั้ง สี่ คนได้เดินทางถึงเกาะสอง ตรงข้ามจังหวัดระนองเรียบร้อยแล้ว เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา จากนี้คณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น ก็จะมีการหารือกันเกี่ยวกับกระบวนการที่เกี่ยวข้อง ซึ่งคาดว่าทั้ง สี่ คนน่าจะได้รับการปล่อยตัวในเช้าวันที่ หก ธันวาคม ต่อมาค่ะเวลา สิบ นาฬิกาของในวันที่ หก ธันวาคม นายภูมิธรรมได้มีการเปิดเผยความคืบหน้าการส่งตัวคนไทย สี่ คนกลับประเทศไทยว่า คาดว่าจะเป็นวันนี้ เพราะกระบวนการทั้งหมดได้มีการนำตัวคนไทยมาที่เกาะสอง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดระนองแล้ว และจะเข้าสู่กระบวนการตรวจคนเข้าเมือง ขณะนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงกลาโหม และคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นไทยเมียนมา ได้มีการพูดคุยกัน ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพียงแต่รอกรรมการทางเมียนมา คาดว่าจะได้ตัวภายในวันนี้ ซึ่งโดยปกติก็จะมีการใช้เวลาจึงต้องรอให้กระบวนการเสร็จสิ้น โดยในช่วงเช้าของวันนี้ คณะกรรมการชายแดนทั้งสองฝ่ายก็จะมีการพูดคุยกันอีกรอบ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามว่าการปล่อยตัวของคนไทยมีเงื่อนไขอะไรหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่น่ามีเงื่อนไขอะไร เรากันตัวสี่คนไทยออกมา ส่วนอีก ยี่สิบเจ็ด คนก็ว่ากันไปตามกระบวนการของเมียนมา ซึ่งเราได้มีการร้องขอให้คำนึงถึงเรื่องสิทธิมนุษยชน ส่วนการขึ้นเรือประมงคงต้องมีกระบวนการอีก เข้าใจว่าวันนี้ภายหลังจากการประชุมจะมีความครบถ้วนในทุกเรื่อง เมื่อถามถึงแนวทางหลังจากนี้หากมีเรือประมงไทยล้ำเขตพื้นที่ไปอีก จะมีการป้องกันอย่างไร นายภูมิธรรมกล่าวว่ายังไม่รู้รายละเอียดก็ต้องรอฟังหากมีการกระทำที่เกินเลยก็จะต้องประท้วงแบบนี้ที่ผ่านมาพยายามที่จะพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างดีแต่ต้องดูรายละเอียดการสอบสวนว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรเพราะตอนนี้มีการสอบสวนอยู่ที่เกาะสองส่วนทางเราก็เตรียมมาตรการทางศุลกากรไว้คงไม่น่ามีปัญหาอะไรต่อมาค่ะด้านเพจกองทัพเรือรอยัลไทยนาวีได้มีการโพสต์ภาพค่ะพร้อมกับข้อความอัปเดตสถานการณ์ด้วยว่ากองทัพเรือภาคที่สามและศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลได้มีการประสานงานกับกองทัพเรือเมียนมาอย่างต่อเนื่องทำให้ทราบว่าปัจจุบันเรือสอเจริญชัยแปดจอดเรือที่บริเวณท่าเทียบเรือบุเรงนองที่สองลูกเรือทั้งหมดจำนวน สามสิบเอ็ด คนจะถูกปล่อยหลังจากได้ดำเนินการทางการตรวจคนเข้าเมืองของเมียนมาเรียบร้อยและยังคงปลอดภัยทุกคนกองทัพเรือจะพยายามทุกวิถีทางในการพาคนไทยสี่คนกลับบ้านโดยจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังคาดว่าจะมีการปล่อยตัวคนไทยในวันที่ หก ธันวาคมนี้โดยมีพลเรือตรีกนกพลพิมพ์ทองผู้บัญชาการฐานทัพเรือพังงาเป็นผู้แทนกองทัพเรือในการรับตัวล่าสุดข่าววันนี้วันที่ เจ็ด ธันวาคมเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีพลตรีธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกกระทรวงกลาโหมกล่าวว่านายภูมิธรรมได้รับทราบข้อมูลการปล่อยตัวลูกเรือประมงไทย สี่ คนล่าสุดรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่แจ้งว่าประสานกับประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือ ที บี ซี ฝ่ายไทยเมื่อช่วงเช้านี้ได้รับข้อมูลว่าการขอรับตัวลูกเรือทั้ง สี่ คนยังอยู่ระหว่างขั้นตอนตามกระบวนการกฎหมายของจังหวัดเกาะสองคณะ ที บี ซี ของทั้งสองประเทศยังไม่มีการประชุมร่วมกันแต่มีการใช้การประสานงานผ่านทางโทรศัพท์และทางฝั่งเมียนมาแจ้งว่ายังรอหนังสืออย่างเป็นทางการของผู้บัญชาการเพื่อให้มีการประสานงานร่วมกันกับ ที บี ซี ฝ่ายไทยและปัจจุบันลูกเรือคนไทยทั้งสี่คนยังถูกควบคุมตัวอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเกาะสอง